ในหมู่บ้านริมน้ำอันเงียบสงบ มีหญิงสาวแสนสวยนามว่า มณี นางมีผิวพรรณผ่องใส ดวงตาคมกริบ และเรือนผมยาวสลวยราวกับสายน้ำ มณีเป็นที่เลื่องลือในหมู่บ้าน ไม่เพียงแค่ความงาม แต่ยังด้วยฝีมือการหาปลา ที่หาตัวจับได้ยาก ทุกๆเช้าตรู่ มณีจะพายเรือไปกลางแม่น้ำ เพื่อวางอวนหาปลา นางใช้เวลาหลายชั่วโมงอยู่บนเรือ ท่ามกลางแสงแดดที่แผดเผา และสายลมที่โชยพัด แต่ความพยายามของนางไม่เคยสูญเปล่า มณีกลับเข้าฝั่งพร้อมปลาเต็มอวนเสมอ วันหนึ่ง ขณะที่มณีวางอวนอยู่กลางแม่น้ำ นางได้ยินเสียงร้องไห้โหยหวนดังมาจากใต้ผิวน้ำ นางมองลงไปในน้ำ และเห็นหญิงสาวร่างงามนั่งร้องไห้อยู่บนโขดหินใต้น้ำ หญิงสาวนางนั้นมีผิวซีดเผือด ดวงตาแดงก่ำ และเรือนผมยาวสีดำสนิท เจ้าเป็นใคร มณีถาม
ข้าคือผีพรายน้ำ
หญิงสาวตอบ
ข้าอิจฉาในความงามของเจ้า ข้าจะสาปให้เจ้า กลายเป็นปลาตะเพียนสีทอง
มณีตกใจสุดขีด นางพยายามดิ้นรน แต่ร่างกายของนางก็เริ่มเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว เกล็ดสีทองงอกขึ้นทั่วร่างกาย ผิวของนางกลายเป็นสีเงิน และหางก็โผล่ออกมาจากหลัง ไม่ ไม่นะ ไม่ มณีร้องด้วยความสิ้นหวัง ข้าไม่อยากเป็นปลา ปล่อยข้าไปเถอะแต่คำอ้อนวอนของนางก็ไร้ผล ผีพรายน้ำหัวเราะเยาะนาง และหายไปในสายน้ำ มณีกลายเป็นปลาตะเพียนสีทองตัวเล็ก เธอว่ายวนอยู่ในแม่น้ำด้วยความเศร้าโศก ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา มณีก็กลายเป็นปลาตะเพียนสีทอง เธอว่ายวนอยู่ในแม่น้ำแห่งนั้นตลอดไป โดยไม่มีวันได้กลับคืนร่างเดิมอีกหลายวันผ่านไป ปลาตะเพียนสีทองตัวน้อย ยังคงว่ายวนอยู่ในแม่น้ำแห่งนั้น เธอได้พบกับปลาตัวอื่นๆมากมาย บางตัวก็เป็นมิตร แต่บางตัวก็ไม่เป็นมิตรนัก ขณะที่ปลาตะเพียนสีทองว่ายวนอยู่ในแม่น้ำ นางก็รู้สึกได้ถึงสายตาที่จับจ้องมาจากเบื้องบน นางเงยหน้าขึ้น และเห็นนกยักษ์ตัวใหญ่โฉบลงมาจากท้องฟ้า นกยักษ์ตัวนี้มีขนสีดำสนิท ปากงุ้มแหลมคม และกรงเล็บที่แหลมยาว มันจ้องมองปลาตะเพียนสีทองด้วยความหิวโหย ปลาตะเพียนสีทองตกใจสุดขีด นางว่ายหนีสุดชีวิต แต่ก็ไม่สามารถว่ายหนีพ้นนกยักษ์ได้ นกยักษ์โฉบลงมาคว้าปลาตะเพียนสีทองไว้ในปาก แต่นางก็ดิ้นรนต่อสู้สุดชีวิต นางใช้หางฟาดนกยักษ์จนขนร่วงหล่น นกยักษ์เจ็บปวดและโกรธแค้น มันพยายามจะกลืนปลาตะเพียนสีทองลงไป แต่ก็ทำไม่ได้ เพราะเกล็ดสีทองของนางแข็งแกร่งเกินกว่าจะกัดได้ นกยักษ์บินวนไปมา พร้อมกับปลาตะเพียนสีทองอยู่ในปาก มันพยายามหาทางที่จะกลืนนางลงไป แต่ก็ไม่สำเร็จ ปลาตะเพียนสีทองยังคงดิ้นรนต่อสู้ไม่ยอมแพ้ ในขณะที่นกยักษ์กำลังบินวนอยู่นั้น ก็มีนกยักษ์ตัวอื่นๆบินเข้ามาสมทบ พวกมันต่างหมายปอง จะจับกินปลาตะเพียนสีทองตัวนี้ ปลาตะเพียนสีทองตกอยู่ในอันตรายอย่างมาก นางไม่รู้ว่าจะหนีไปทางไหนได้อีก แต่แล้วจู่ๆก็มีแสงสว่างจ้าปรากฏขึ้นจากท้องฟ้า แสงสว่างนั้นแผ่กระจายไปทั่วทั้งแม่น้ำ นกยักษ์ทั้งหลายต่างก็ตกใจกลัว และบินหนีไปหมด ปลาตะเพียนสีทองมองตามแสงสว่างนั้นไป และเห็นชายหนุ่มรูปงาม ยืนอยู่บนโขดหิน ชายหนุ่มยิ้มให้ปลาตะเพียนสีทอง และยื่นมือออกมา นางว่ายเข้าไปหาเขา และกระโดดขึ้นไปบนฝ่ามือของเขา ชายหนุ่มอุ้มปลาตะเพียนสีทองไว้ในมือ และเดินจากไปอย่างช้าๆ ปลาตะเพียนสีทองรู้สึกปลอดภัย เมื่ออยู่กับชายหนุ่ม นางไม่รู้ว่าเขาเป็นใคร แต่เธอก็รู้สึกได้ถึงความเมตตาและความอบอุ่นจากเขา ชายหนุ่มพาปลาตะเพียนสีทองไปยังบ่อน้ำเล็กๆแห่งหนึ่ง และปล่อยนางลงไป เจ้าปลอดภัยแล้ว ชายหนุ่มกล่าว พวกมันจะไม่ทำร้ายเจ้าอีก ปลาตะเพียนสีทองว่ายวนอยู่ในบ่อน้ำด้วยความสุขใจ นางมองตามชายหนุ่มที่เดินจากไปด้วยความรู้สึกขอบคุณในใจ นางไม่รู้ว่าจะได้พบกับเขาอีกครั้งหรือไม่ แต่เธอก็จะไม่มีวันลืมความเมตตาของเขา วันหนึ่ง ขณะที่ปลาตะเพียนสีทองว่ายอยู่ใกล้ฝั่ง นางก็ได้ยินเสียงคนร้องเพลง นางว่ายเข้าไปใกล้และเห็นชายหนุ่มรูปงามนั่งอยู่บนโขดหิน กำลังเป่าขลุ่ยและร้องเพลง ที่ไพเราะจับใจ ปลาตะเพียนสีทองฟังเพลงของชายหนุ่มด้วยความเพลิดเพลิน นางไม่เคยได้ยินเสียงเพลงที่ไพเราะเช่นนี้มาก่อน ชายหนุ่มร้องเพลงจบ และเงยหน้าขึ้นมา มองเห็นปลาตะเพียนสีทองตัวเล็กว่ายอยู่ใกล้ๆ เจ้าคือปลาที่โดนพวกนกจะจับกินวันนั้นนี่ เจ้าเป็นปลาที่แปลกมากเลยนะ ชายหนุ่มกล่าว ข้าไม่เคยเห็นปลาสีทองแบบเจ้ามาก่อนเลย ปลาตะเพียนสีทองไม่สามารถพูดได้ แต่เธอก็ว่ายวนอยู่รอบๆชายหนุ่ม ราวกับว่า กำลังสนทนากับเขา ชายหนุ่มรู้สึกประทับใจในปลาตะเพียนสีทองตัวนี้ จึงหยิบขลุ่ยขึ้นมาเป่าให้ฟังอีกครั้ง ปลาตะเพียนสีทองว่ายวนอยู่ในสายน้ำ ฟังเพลงของชายหนุ่มด้วยความสุขใจ นางลืมความเศร้าโศกที่ผ่านมาไปชั่วขณะหนึ่ง จนกระทั่งพระอาทิตย์ตกดิน ข้าต้องกลับแล้ว ชายหนุ่มกล่าว แต่ข้าจะกลับมาหาเจ้าอีกนะ ปลาตะเพียนสีทองว่ายตามชายหนุ่มไปจนถึงฝั่ง นางมองดูเขาเดินจากไปด้วยความรู้สึกที่ยากจะอธิบายได้ นางไม่รู้ว่า จะได้พบกับเขาอีกครั้งหรือไม่ แต่เธอก็หวังว่า สักวันหนึ่งความฝันของเธอจะเป็นจริง เวลาผ่านไปหลายวัน ปลาตะเพียนสีทองเฝ้ารอคอยการกลับมาของชายหนุ่มทุกวัน เธอว่ายวนอยู่ใกล้ฝั่ง หวังว่าจะได้เห็นเขาอีกครั้ง ในที่สุด วันหนึ่ง ชายหนุ่มก็กลับมา เขาพายเรือมาจอดใกล้ๆกับที่ปลาตะเพียนสีทองว่ายอยู่ ชายหนุ่มดีใจมาก ที่ได้พบกับเธออีกครั้ง เจ้าปลาตัวน้อย เจ้าหายไปไหนมา ชายหนุ่มถาม ปลาตะเพียนสีทองว่ายวนอยู่รอบๆเรือของชายหนุ่ม เธอพยายามสื่อสารกับเขา แต่ก็ทำไม่ได้ ชายหนุ่มมองดูเธอด้วยความสงสัย เจ้าคงจะหิวแล้วสินะ ชายหนุ่มกล่าว พลางหยิบขนมปังจากเรือออกมา แล้วโยนลงไปในน้ำ ปลาตะเพียนสีทองกินขนมปังอย่างเอร็ดอร่อย ชายหนุ่มนั่งอยู่บนเรือ และเฝ้าดูปลาตะเพียนสีทองกินขนมปัง เขารู้สึกสงบ และมีความสุขอย่างประหลาด ที่ได้อยู่ใกล้ๆเธอ เจ้าเป็นปลาที่แปลกมาก ชายหนุ่มกล่าว ข้าไม่เคยรู้สึกผูกพันกับสัตว์ใดได้มากเท่านี้มาก่อน ปลาตะเพียนสีทองว่ายวนอยู่รอบๆเรือของชายหนุ่ม เธอก็รู้สึกผูกพันกับเขาเช่นกัน เธอไม่รู้ว่าเขาเป็นใคร หรือมาจากไหน แต่เธอก็รู้สึกเหมือนว่า ได้รู้จักเขามานานแล้ว ชายหนุ่มนั่งอยู่บนเรือจนกระทั่งพระอาทิตย์ตกดิน เขาโบกมือลาปลาตะเพียนสีทอง และสัญญาว่าจะกลับมาหาเธออีก ปลาตะเพียนสีทองว่ายตามชายหนุ่มไปจนถึงฝั่ง เธอมองดูเขาเดินจากไปด้วยความรู้สึกที่อบอุ่นในหัวใจ เธอรู้ว่าสักวันหนึ่งความฝันของเธอจะเป็นจริง เธอจะได้กลับคืนร่างเดิม และอยู่เคียงข้างชายหนุ่มที่เธอรัก เวลาผ่านไปหลายเดือน ชายหนุ่มก็กลับมาหาปลาตะเพียนสีทองอีกครั้ง เขาพายเรือมาจอดใกล้ๆกับเธอที่ว่ายอยู่ และโยนขนมปังลงไปในน้ำให้เธอเหมือนเช่นเคย ปลาตะเพียนสีทองว่ายวนอยู่รอบๆเรือของชายหนุ่ม เธอรู้สึกมีความสุขที่ได้พบกับเขาอีกครั้ง ชายหนุ่มนั่งอยู่บนเรือ และเฝ้าดูปลาตะเพียนสีทองกินขนมปังอย่างเอร็ดอร่อย เจ้าปลาตัวน้อย เจ้ารู้ไหมว่าข้าคิดถึงเจ้ามากแค่ไหน ชายหนุ่มกล่าว ปลาตะเพียนสีทองว่ายวนอยู่รอบๆเรือของชายหนุ่ม เธอก็คิดถึงเขาเช่นกัน เธอพยายามสื่อสารกับเขา แต่ก็ทำไม่ได้ ชายหนุ่มมองดูเธอด้วยความสงสาร ข้าอยากจะช่วยเจ้า ชายหนุ่มกล่าว แต่ข้าไม่รู้จะทำอย่างไร ปลาตะเพียนสีทองว่ายวนอยู่รอบๆเรือของชายหนุ่ม เธอไม่รู้ว่าชายหนุ่มจะช่วยเธอได้อย่างไร แต่เธอก็มีความหวังว่าสักวันหนึ่งเธอจะได้กลับคืนร่างเดิม ชายหนุ่มนั่งอยู่บนเรือจนกระทั่งพระอาทิตย์ตกดิน เขาโบกมือลาปลาตะเพียนสีทอง และสัญญาว่าจะกลับมาหาเธออีก ในคืนนั้น ขณะที่ปลาตะเพียนสีทองว่ายวนอยู่ในแม่น้ำ เธอก็ได้ยินเสียงเพลงที่ไพเราะจับใจ เธอว่ายตามเสียงเพลงไปจนถึงต้นน้ำ และเห็นชายหนุ่มนั่งอยู่บนโขดหินกำลังเป่าขลุ่ยและร้องเพลง ปลาตะเพียนสีทองว่ายเข้าไปใกล้ชายหนุ่ม และฟังเพลงของเขาด้วยความเพลิดเพลิน ชายหนุ่มร้องเพลงจบและเงยหน้าขึ้นมา มองเห็นปลาตะเพียนสีทองตัวเล็กว่ายอยู่ใกล้ๆ เจ้าปลาตัวน้อย ชายหนุ่มกล่าว ข้ามีหนทางจะช่วยเจ้าได้แล้ว ชายหนุ่มหยิบขลุ่ยขึ้นมาเป่าเพลงอีกครั้ง เพลงที่เขาเป่าในครั้งนี้ มีความไพเราะจับใจยิ่งกว่าครั้งใดๆ ที่ปลาตะเพียนสีทองเคยได้ยินมาก่อน ขณะที่ชายหนุ่มเป่าขลุ่ยไปเรื่อยๆ แสงสีทองก็เริ่มเปล่งประกายออกมาจากตัวของปลาตะเพียนสีทอง แสงสีทองสว่างจ้าขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งปลาตะเพียนสีทองหายไปจากสายตาของชายหนุ่ม เมื่อแสงสีทองสลายไป ชายหนุ่มก็เห็นหญิงสาวแสนสวยยืนอยู่ตรงหน้าเขา เจ้าคือปลาตะเพียนสีทอง ชายหนุ่มกล่าวด้วยความประหลาดใจ ใช่แล้ว หญิงสาวตอบ ข้าคือปลาตะเพียนสีทอง ที่เจ้าช่วยไว้ ชายหนุ่มดีใจมาก ที่ได้เห็นปลาตะเพียนสีทองกลับคืนร่างเดิม เขาโผล่เข้ากอดเธอ และบอกว่าเขารักเธอมากแค่ไหน หญิงสาวก็บอกว่าเธอรักเขาเช่นกัน ชายหนุ่มและหญิงสาวแต่งงานกัน และใช้ชีวิตอย่างมีความสุขตลอดไป เขามีลูกด้วยกันหลายคน ตั้งแต่นั้นมาก็ไม่มีใครเคยเห็นปลาตะเพียนสีทองตัวนั้นอีกเลย แต่ผู้คนก็เล่าขานเรื่องราวของหญิงสาวที่ถูกสาปให้กลายเป็นปลา และชายหนุ่มที่ช่วยเธอให้กลับคืนร่างเดิม เรื่องราวของพวกเขา เป็นเรื่องราวแห่งความรัก ความหวัง และความฝันที่เป็นจริง